อู้คนเรามันรักกันตอนนั้นเนี่ย
อืมครับ
พอเรือจมเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วไอ้โกรธกันขนาดไหนหายลืมหมดแล้ว
ครับ
แล้วบอกว่า ยังไงใครขึ้นฝั่งได้ก็บอกญาติพี่น้องด้วยดื้อตัวใครตัวมันช่วยกันน่ะแต่ผมมีเพื่อนชื่อไอ้รอด
<laughs> ครับผมสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม นะครับผมช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ข้อของคุณตาวิเชียรนะครับผมนี่แม่งามนะครับผมนี่มีคนโทรมาหาคุณตาเยอะมากๆครับแต่คุณตาแกเสียดายพันนะ
จะเก็บไว้
<laughs> คุณตาแกจะเก็บไว้ นี่ครับผมคุณตาว่าแทบจะไม่ได้นอนเลยนะครับผมตั้งแต่วันที่ลงคลิปไปนะครับตัวนี้
เลี้ยง
ไหนลูกชายเขาไม่รู้ไปไหนครับ
อยู่แถวนี้แหละ
<laughs> ลูกชายเขาไปนอนอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม
ติดเพื่อน
โทรจนถึงเที่ยงคืนนะครับผม
โอ้
ก็ขอบคุณทุกท่านที่สนใจนะครับผม FC ทุกท่านนะครับผม
นอนสายไม่หยุดเลย
นี่ คุณตาแกก็เสียดายเนาะตาเนาะ
ใคร ว่าจะไว้เลี้ยงไว้ดูเล่นในประจำคอกนะ
ครับ
มันจะได้ดูดีขึ้น
ครับ คุณตาเมื่อวานมี FC มาไหมเมื่อวาน
เมื่อวานมาตัดไอ้ขาถกตัวหนึ่ง
ตัดขาถกด้วย
เขามาฝึกตัดนะ
อ๋อ
ก็เป็นหมอทั้งนั้นแหละ
เป็นหมอด้วย
พวกหมอสมเทียมอ่ะ
ครับ
อยู่มาจากศรีเกต
มาจากศรีสะเกษเลย
เนี่ยเบอร์โทรก็ยังจดไว้ให้เลย
ครับผม
อย่าในวันนี้เขาดูที่เจอเราคุยเลย
<laughs> นี่ครับผม
เขามาตัด4 คนนุ่น มาแต่เช้าเลย
ตอนนี้ตัดไปเป็นไงตาดีขึ้นยัง
ก็ดีขึ้นแล้วมันเดินตรงเป่งแล้วนี่
เดินตรงเป่งเลย ตัวไหนตานี่อ
อยู่ในคอกเลยเขา
ยู่ในคอก ครับ
เดินได้แล้ว
เดินได้แล้ว
มันก่อนตาอยู่คนเดียวตัดไม่ไหวพอดีเขามาช่วยกันตัดก็พวกหมอสมเทียมนะ
ครับ ครับ
เขาเป็นหมอด้วยแหละก็เด็กหัดสมเทียมด้วย มา 3-4 คนน่ะ
ครับ <laughs>
ตาก็เลยสบายไปไม่ต้องไปตัดเอง
ครับคุณตากินข้าวยังนี่
<laughs> ยังก็กินกาแฟกินนมกินอะไรไปมันก็กินสายนู่นน่ะ
ครับผม วันนี้คุณตาได้ปล่อยวัวไหม
ปล่อยทุกวันช่วงนี้ประมาณ 4-5 โมงเช้าก็ปล่อยแล้ว
อ๋อครับ
ครับ
วันนี้มี FC ติดต่อมาไหมตาเนี่ยวันนี้
มาคนหนึ่งไปแล้วกลับไปแล้ว
มาคนหนึ่งด้วย มาซื้อวัวหรือว่ามาขอความรู้
ไม่เขาผ่านมาแวะดูวัวแป๊บหนึ่งเขาก็เลยไป
อ๋อครับนี่
มาตลอด
มาตลอด
ตอนนี้ <laughs> รับแต่โทรศัพท์จนคอแหบคอแห้ง โทรศัพท์นี่ทิ้งไม่ได้เลย
<laughs> ทิ้งไม่ได้เลย
โอ้โทรติดต่อกันต่อเนื่อง
แทบไม่ได้นอน
แหมเมื่อวานผมไปทับวัวอยู่น้องกัว
<laughs> ครับ
ไอ้คนพวกเขาสมัครอะไรอะอปล.
อ๋อพ่อปรอ
ไอ้พวกรักษาความสงบหมู่บ้าน
ครับ
เขาบอกว่าตา ไอ้ที่โรงพักเมืองทีก็ให้ไปอบรมอ่ะนึกว่าไปอบรมอะไรไปเปิดดูแต่คลิปตาย
พ่อปรอ <laughs>
จนจบทีดาผมก็ไม่รู้จริงบอกอีดาโนตาไม่รู้อะไร เรื่องจริงนะไอ้ที่โรงพักอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
ไม่รู้ คนไปอบรมเขาเอาโทรศัพท์ไอ้คลิปแบบนี้ไปถ่ายจอโทรทัศน์ได้ยังไง
อ๋อก็เอาไปเชื่อมต่อไงตาเขาเปิดให้ดูเลยเหรอ
ก็เขาบอกว่าไอ้คนที่ไปอบรมผมไม่เห็นด้วยหรอกผมไม่ได้ไปแต่ผมไปทับวัวเขา
โอ้
ชื่อตาอี้ตาอี้อ่ะ <laughs> แกบอก
อ๋อ
ไปดูแต่คลิปตาเนี่ยอะไร
ตาเล่าเรื่องอะไรนะ ตาไปลงเรือบ่สมัยหนุ่มๆอ่ะ
โอ้สมัยก่อนตาก็เป็นลูกจ้างไอ้ทำงานก่อสร้างทั่วไปอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นไปทำงานที่ภูเก็ต
อืม
ที่ไอ้ แล้วก็ย้ายมาทำตึกไอ้อยู่ตรงสะพานสารสินน่ะ
ครับ
เขาเรียกในเครือเขามีโรงงานไอ้รับซื้อแร่อ่ะ
สมัยหนุ่มๆเลยวะ
หนุ่มๆและตาก็ไปดูเขาร่อนแร่พอร่อนแร่วันหนึ่งได้กำเดียวแต่ก่อนแร่มันถูกเนาะ
ครับ ครับผม
8-90 บาทเอง
อืม
ไอ้ตาก็นึกว่าแร่กระสอบปุ๋ยเล็กๆนึกว่าเบาเฮ้ยแค่นี้มันไม่ได้หนักหรอก ที่ไหนได้ยกไม่ไหวหรอกแร่
<laughs> ยกไม่ไหว
แล้วตาก็นึกว่าเฮียไอ้น้ำแร่เนี่ยถ้าเราไปใต้แบบแต่ก่อนน่ะไปซื้อมาละโล2 โลมาใส่ไอ้ไส้กรอง
อืม
ไอ้ที่กรองน้ำแร่ที่น้ำดื่มอ่ะ
ครับครับ
ก็ซื้อมาใส่ก็ได้
อืมครับ
มันไม่ผิดกฎหมายหรอกเขาล่อนอยู่ในแม่น้ำอ่ะ
ครับ
ไอ้สมัยนั้นตาทำงานกลางวันเนาะ
ครับ
กลางคืนก็ไปดูเขาดูดแร่
ครับ
ในน้ำอ่ะ
ครับ
แต่นี้ บางวันเขาขาดคนอ่ะเขาก็ให้ตาไปฉีดน้ำแต่เขาได้คืนละ10,000
ครับผม
กว่าบาทแต่ตาฉีด
โอ้
2,000 กว่าบาทปะเนาะไอ้
อ๋อ2,000 บาท
ฉีดน้ำไปบนเรือน่ะ
ครับผม
อู้ไฟสว่างทั้งคืน
<laughs> อืม
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ แล้วพอดีว่างงานไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ไอ้พวกเขาบอกเฮ้ย ไปเที่ยวทะเลไหมอ่ะ
ไปเที่ยวทะเล
ไปจับปลาไอ้เรือเล็กอ่ะ
ครับผม
แต่ผมจำไม่ค่อยได้มันลืมหมดแล้วแหละ
อืม
ไอ้เรือเล็กอ่ะนะ
ครับ
แล้วไปจับปลาไอ้ไป2-3 วันกลับอ่ะนะ
ครับ
กินข้าวฟรีเงินก็ได้
เงินก็ได้ด้วย
ก็ไปในแม่น้ำไม่รู้อะไรมันทะเลกว้างเราก็ไม่ได้สันทัดนะเนาะ
ครับ
โอ้เมาเรืออ้วกก็อ้วกเนาะก็คนเมาเรือ และเรือมันจม
เรือก่อนมันโจรเป็นอะไรตามัน
ก็เรือมันแตกมั้งตาผมก็ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
เรือมันแตก จมตอนกลางคืนบ่
มันจมเที่ยงคืนอ่ะ
อ๋อจมตอนเที่ยงคืน
ทีนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรผมเทกระลอนน้ำมันแม่หมดเลยแหละเททิ้งเลย
เททิ้ง
เทก็จับมัดจับมัด
ลดน้ำหนักเรือ
ไม่เทน้ำมันทิ้งเสร็จแล้วมัดกระลอนปิดฝา
อ๋อ
โอ้ไป10 กว่าคนน่ะ
ครับ
แต่นี่อู้คนเรามันรักกันตอนนั้นเนี่ย
อืมครับ
พอเรือจมเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วไอ้โกรธกันขนาดไหนหายลืมหมดแล้ว
ครับ
แล้วบอกว่า ยังไงใครขึ้นฝั่งได้ก็บอกญาติพี่น้องด้วยเด้อตัวใครตัวมันช่วยกันน่ะแต่ผมมีเพื่อนชื่อไอ้รอดไอ้นั่นชื่อไอ้รอดแต่ไม่รู้จังหวัดไหนก็ไม่รู้
<laughs> ครับ
มันไม่ได้สนใจอ่ะเด็กๆเนาะรุ่นอ่ะ
ครับผม
<laughs> ทีนี้ ผมอยู่บนกระลอนมันอยู่ข้างล่างไอ้น้ำทะเลน่ะมันซอก ไอ้ได้อ่ะกางเกงจนขาด
โอ้โห
แต่นี่เราลงไม่ได้เราจะอยู่ล่างกลัวจมเนาะ
ครับ
ไอ้นั่นมันอยู่ข้างบน
ตาว่ายน้ำเป็นไหมตอนนั้นน่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นด้วยโอ้โห
แต่ไอ้นั่นมันชวนไป
อ๋อ
โอ้เข็ดบันแมวตอน
<laughs>
เที่ยงคืนน่ะถึงจะเจอเรือเขา
ครับ
แล้วผมไม่ไปหาใครอีกเลยอ่ะ
เรือล่มตอนเที่ยงคืน
เรือล่มเที่ยงคืนเขาถามว่าจมตรงไหนก็ไม่รู้กลางทะเลอ่ะเราก็ไม่รู้เนาะ
โอ้ ไม่รู้ <laughs> ครับ
คลื่นมันซัดทีหนึ่งไปตั้ง5 เมตร
โอ้ตอนกลางคืนนะคลื่นตอนกลางคืน
ทะเลอ่ะ คลื่นแรง
ครับ
ผมว่ายน้ำไม่เป็น
คือตาเกาะอยู่บนเกลอนเพื่อนอยู่ข้างล่าง
เกาะอยู่บนกระล่อนไอ้รอด เพื่อนอยู่ข้างล่างไอ้นั้นมันว่ายน้ำเป็น
ครับ
มันประคองเป็น
ประคองเป็น
มันก็เกาะไปเรื่อยๆมันก็ไปทั่วไม่รู้แต่ตอนนั้นก็เราก็ไม่ได้จำว่าเรือ บริษัทไหนมันไม่ได้สนใจอ่ะ
ครับ
สมัยก่อนก็ไม่ได้คิดเก็บมาจำอ่ะนะ
ครับ
ก็รอดตายก็คงไม่ตายแล้วแหละ
<laughs> อยู่แบบนั้นประมาณกี่ชั่วโมงตาเนี่ย
โอ้โหเที่ยงคืนมาถึงประมาณ
ลอยคออยู่
3-4 โมงเช้าเรือก็ผ่านเขาเจอ
อ๋อเป็นเรือประมง
เรือประมงหาปลาเรือเล็กแบบเดียวกันน่ะแน่กลางๆอ่ะเรือกลางๆอ่ะไอ้ที่เขาไปอาทิตย์หนึ่งกลับฝั่งอ่ะนะ
อ๋อครับ ครับ แล้วเพื่อนๆคนอื่นล่ะตารู้ไหม
แยกเลยไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
หายไปเลยไม่รู้รอดหรือเปล่า
ก็ไม่รอดรู้ไม่มีตายถ้าตายก็ออกข่าว
<laughs> อ๋อครับ
สมัยก่อนข่าวมันไม่เร็วอย่างนี้
ครับ
แล้วคนช่วยเหลือก็ไม่มีง่ายอย่างนี้
อืม
มันนานโอ้สมัยตั้งปศอะไรอ่ะ16หรืออะไรเนี่ยจำ
2016
โอ้
โอ้
ตั้งกันนานเลย
<laughs> ตั้งนานแล้วนะผม
โอ้ไปอยู่ภูเก็ต
เข็ดเลยไหมตา
เคสตอนนั้นถ้าไม่กลับมาตายขึ้นสึนามิแล้วเพราะไอ้นายเครือชื่อนายเครือผมเห็นไอ้เขาบอกว่าอยู่นี่ไหมล่ะ ไอ้ ผมชอบซื้อกางเกงยีนเนาะ
ครับ
ไอ้ร้านก็ปะกา ซื้อกาอีก50 บาทแล้วเขาเย็บให้
ครับ
แล้วก็ซื้อ400ก็ไปขาย1,200
<laughs> อ๋อ
อ่ะมันติดยี่ห้อไง
ครับ
แล้วขายพวกดูดแร่
ครับ
พอมันขึ้นมาเงินเฟ้อนี่คืนหนึ่งได้1,000
อืม
กว่าบาทเอ้ย1,000 กว่าบาท10,000 กว่าบาท 20,000 แล้วแต่เรือมันดูดไอ้ที่พวกผมแดงอ่ะมันไม่ใช่ย้อมหรอก
โอ้ มันเป็นว่าอะไรตา
มันมุดแร่มาก
อ๋อผมแดง
ทีนี้ ไอ้ชาวบ้านเราเขตไทยเราไอ้ภาคเหนือนี่ไม่รู้ว่าเห็นไอ้พวกมาจากใต้เนาะ
ครับ
มันผมแดง
ผมแดง
มันก็เลยว่าเป็นแฟชั่นเท่ที่ไหนได้การมุดแร่จนผมแดงอ่ะ
<laughs> ครับ
มุดไปอ่ะ
อืมครับผม
แล้วมุดแน่มันมัวแต่ ดูดไม่ได้แงนบนอ่ะดูดลึกๆดินก็ถล่มตาย
ครับ ครับ แล้วปัจจุบันนี้เพื่อนที่บอกว่าชื่อรอดเนี่ยอยู่ไหม
โอ้ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
หายไปเลย
หายไปเราก็ต่างคนต่างมาและ มันอยู่ชุมพรน่ายนั่นน่ะ
อ๋อแต่ก็จำไม่เคยลืมนะตาเนาะ
พอเรา
<laughs>
อะไรอ่ะ ไออยู่นะอะไรอ่ะไม่ใช่ชุมพรอยู่อะไรอ่ะไอที่ไปท้ายเหมืองอ่ะ ไอถ้ำพังงาน่ะ อยู่นคร
ไม่รู้เลย
เขาเรียกอยู่นคร
อยู่นคร อืม
และมันเลยท้ายเหมืองไอ้เลยพังงาไป
ครับ
ถ้ำพังงาตอนนั้นสมัยก่อนอู้สวย
ครับ
มันเป็นเขาย้อย เราก็จำไม่ค่อยได้แล้วไม่ได้สนใจอ่ะนะ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณตามากครับผมมา
ครับ
อยากให้รู้สนุกๆครับผมคลิปนี้นี่คุณตาแกมาเล่าประสบการณ์ชีวิตนะ
โอ้ โอ้
เพื่อนรักกันก็ต้องแบบนี้นะคุณตาเนาะ
สู้ นั่นแน่ แต่นี่ไม่เคยเจอกันอีกเลย
<laughs> นี่ ครับ
เนี่ยถ้าก็เจอคลิปเราเขาก็
หวังว่าจะเจอนะครับผม <laughs> ครับผม
ไม่ได้ไอ้บ้านในเครือนั้นที่ทำตึก4 ชั้นนั่นน่ะ
ครับ
มันอยู่ข้างตีนสะพานสารสินนั่นแหละ
อืมครับ
เพราะตอนนั้นขึ้นสารมีมันมาตรงนั้นเอง
อืมครับผม
แต่ผมมาก่อน
ครับ
ถ้าอยู่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
มากองดอง
<laughs>
<laughs> เพราะเราหนีไม่เป็นเนาะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ